คลิปนี้เราจะเป็นแม่ค้าแม่ขาย ก็คือเราจะทำเกี๊ยวหมูอวบในตำนาน อืมหืมพี่เซนโคตรน่าแดก
เป็นร้านของน้องที่ผมรักมากๆทั้งสองคนนะครับชีบิวกับยายเซน
อุ้ย หนึ่ง น่ากินเนาะหมายถึงน้ำเหรอคะ ไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นรายได้ไม่เห็นอนาคตเธอทำไงดีเดี๋ยวดิฉันจะพาทุกท่านไปดูค่ะมีน้ำท่วมขังประมาณสองนิ้วนะคะ
ทำไมคนละร่างกับเมื่อกี้เลยอ่ะ
active นิดนึงนะคะสำหรับ
เมื่อกี้เดินมาเป็นผีเลยอะ
ร่างยังไม่ตื่นวันนี้ก็เป็นเวลา
ตีห้า
ไม่จริง อย่าไปเชื่อนะคะ
เก้าโมงครึ่ง
วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดสดบางแคเพราะว่าคลิปนี้เราจะเป็นแม่ค้าแม่ขาย ก็คือเราจะทำเกี๊ยวหมูอวบในตำนานของช่องช่องหนึ่งที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า Les ลงท้ายด้วยคำว่า girl นะคะ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย ก็เดี๋ยวเราจะมาทำเกี๊ยวหมูอวบขายซึ่งจะทำขายจริงๆ
ที่งานเทมาร์เก็ต
ที่งานเทมาร์เก็ตนะคะก็ไปซื้อของสดมาลองทำกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องคำนวณเรื่องของสดที่จะต้องขายต้นทุนต่างๆแล้วก็พวกเต็นท์ไฟต่างๆที่เราจะต้องซื้ออีกมากมายเนาะไม่รู้จะได้กำไรหรือขาดทุนไปดูกันค่ะ
ต้นทุนใด
สามสิบห้าบาทนะคะครึ่งโล
ๆจะเอาอีกไหมอะ
เอาอีกเราจะทำสักเจ็ดโลวันนี้
มึงปั้นเองเนาะ
อุ้ยพี่เซน เจ็ดสิบบาทไม่แล้วซื้อของตอนนี้ไม่ให้เต้นไงไหววะ
เออเออ แม่ค้าชอบใจ
เคยเต้นบ้างไหมคะแบบตอนตอนอยู่ เนี่ย
นะ
ใครไม่เต้นไหวอะหนู ตอนนี้เรากำลังจะมาหาไฟเนาะ
หาไฟตกแต่งร้านไหมคะ
อุ้ยกระสุนวงจักรเวอร์ ว้าย อุ้ยพี่เซนสว่างมาก
สวัสดีตาบอดแล้ว
เนี่ยค่ะเสร็จสิ้นที่ร้านนี้นะคะร้านไม่ได้อ่านว่าอ้อยนะเพราะว่าเขาเป็นไม้โทตรงกลางไป อ่ะอ้อย
ตอนนี้เราอยู่ที่สำเพ็งนะคะ คือมาดูผ้าปูโต๊ะ
อืม
เพิ่ม prop ให้มันดูสมุสมีสแมะ
เอาสีอะไรเดีย
ถ้าเธอชอบโทนครีมน้ำตาลฉันแนะนำเป็นชม <laughs>
ฉันกำลังดูอันนี้ อันนี้เหรอ แก ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันชอบตารางอ่ะ
เขียวก็ อันนี้ก็ดูมินิมอลมินิใจ สีเข้มก็ไม่ค่อยเปื้อนดี
ก็ กลมๆก็ดีนะ
ก็ดีนะก็ตัดกับไฟส้มส้ม
ก็ดีอันนี้ดี
แต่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 
นี่คือน้ำปลาแม่บุญหล่ำนะคะ มาแมคโครมาซื้อเต็นท์
ราคาเท่าไหร่
ไม่ชัวร์ราคา
อ้าวเออหยิบมาไม่
ไม่เราไม่รู้ราคาจริงๆมันมีแบบเดียวที่เราจะซื้อได้แล้วตอนนี้กำลังมาอยู่ในศูนย์
ซิลิกิต
ไม่ใช่ part ของการดูถ้วยอีกครั้งเพื่อเราจะทำการเช็คราคาเนาะว่าแบบราคาไหนมันจะดีกว่าซึ่งสิ่งที่เราจะขายให้คุณผู้ชมนะครับเราคิดไม่แพงราคาประมาณห้าเก้าหกเก้าไม่เกินนี้เนาะแล้วก็ถ้วยก็ประมาณนี้ ถ้วยละห้าสิบเก้าบาท
มีแจกชิมปะคะเหนื่อยมากเลยนะ
ฉันก็เหนื่อย
ยังไม่เริ่มขายเลย
และยังไม่ได้ลองทำเลยนี่แค่ซื้อของนะเนี่ย
เอาไซส์ไหนดีวะมึงเอาหัวยังมีไซส์ให้เลือกอีกปวดหัวว่ะ
ตอนนี้ไม่ถูกกับเลขที่สุดเลยอ่ะ โอเค เจอกันที่บ้านค่ะเอาละค่ะถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน เราจะมาทำการหมักหมูกันหมูติดมันหนึ่งโลนะคะเยอะเหมือนกันนะพี่เซน
กูว่าเดี๋ยวพอสับมันต้องเยอะกว่าเดิม
อ่ะหมูได้ประมาณนะคะนี่คือไส้นี่คือหมูรวนไปะเริ่มกันเลยดีกว่า
นี่เขาเริ่มลงมือทดลองนะคะ
อุ้ยน่ากินมาก
กรอบเกลียวปะแล้วรองเท้าเขามันแบวเลยค่ะ
ลองชิมรสแรกนะ
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
หอมเหรอ
อืม อืม
ดีไหมเหมือนที่กินวันนั้นปะเหมือน
อร่อย อร่อยกว่า
อุ้ย
เหมือนรสมันถึงเครื่องกว่าใช่
เอออ่ะ
ถ้าราดน้ำยำคือจบ
โอเค ไป อุ้ยพี่เซนโคตรน่าแดก
อุ้ยลืมราดลืมโรยลืมโรย
เอาเลย แย่มากแย่มากขอร้องเอาใหม่ นี่นะคะเบื้องหลังกว่าจะได้มาซึ่งเกี๊ยวหมูอวบในตำนานพี่เซนเขาทุ่มเทอย่างหนักหน่วง
เออนานจริง
และเราก็ได้สิ่งนี้มาค่ะทุกคน โอ้ยเป็นตาแสบเนาะนี่นะคะ
ประตูสวรรค์แล้ว
ก็อยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนเธอทั้งวันจ้า
เหมือนสาวโรงงาน
มาซื้อกันเยอะๆนะจ๊ะ เย้ ทุกคนน่ารักไหมอันนี้เราวาดเอง
ฉันว่า
เออใช่เธอวาดฉันระบายสีเจอกันที่งานนะคะ
เธอระบายสี
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันที่เราต้องขายของแล้วเนาะแต่ดูก็คือเสื้อผ้าเรานะคะ เหมาะกับการ
พรุ่งนี้ไข่เกี๊ยวทอด
ขายเกี๊ยวทอดเหมาะกับการขายของมากนะคะเพราะว่าเราต้องมาอีเวนต์ก่อนงานชุกมากค่ะแม่ค้าก็จะเป็นอินฟูก็จะเป็น เราเตรียมมา set up กันเนาะพี่เซนกำลังงุนงานกับการเอาของลง นี่คือบูธของเรานะคะทุกคน
ชุดแม่ค้าก็คือชุดนี้เนาะ
ใช่ชุดแม่ค้าเปลี่ยนแล้วเพราะว่าถ้าใส่ชุดนั้นเดี๋ยวผิดเนาะ
มากันได้นะคะ อยู่แบบเดินเข้ามาถึงเลยอะแยกเนี้ย
มากันได้ที่ไม่ใช่งานรอบนี้เพราะว่าไม่ทันแล้วเนาะคลิปนี้ตัดไม่ทันโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเซ็ตของกันดีกว่า
ตันไม่ทัน แล้วก็หนูถามว่าผู้อยู่ไหน
ขนุนถามว่ากูอยู่ไหนแต่ว่าเอาอันนี้มาแปะด้วย
มันไม่มาหรอกแต่ว่า
เอามาหากินด้วย
เอามา
เอาพ่อพระพิฆเนศมาด้วยนะคะเพื่อความเฮงบูธเราเสร็จแล้วตอนนี้เป็นเวลามึงหน้ากลุ่มเมือกมากแบบ
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามโมง
อืมเราเซตของเสร็จแล้วตอนนี้กำลังจะมาเริ่มทำเกี๊ยวเนาะแล้วเดี๋ยวบิวจะเริ่มรวนหมูนะคะ อืมอืมแม่เจ้า ติ้งนอง
หกสิบเก้าบาทเท่านั้น
มาเจอกันได้นะคะชาวตอกตอกทุกคน ลูกค้าคนแรก
คนแรกเลยเปิด
ยิ่งกว่า ฉ่ำๆ อุ๊ยพูดแล้วนะคะ
เหมาเซตหนึ่ง
ขายได้แล้วหนึ่งชามแม่
เย้ ไปกลับกันดีกว่า
เก็บหม้อ
ตอนนี้เป็นเวลา
ยังไม่หกโมง
ยังไม่หกโมงทุกคน
หมูหมด
หมูหมดแล้วนี่คือการบริหารงานที่ผิดพลาดของพวกเรานะคะ
เศร้าอ่ะกำลังทำมันเลยเนาะตอนแรกอ่ะ
ไม่พอขายตอนนี้กำลัง เออกลัวแบบขายนัวมากนี่คือการแก้ปัญหาขั้นต่อไปนะคะว่าเราต้องหาหมูมาทำขายต่อ
เราหาซื้อหมู
สู้ๆนะคะ มาค่ะตอนนี้เป็นเวลา
สองทุ่มยี่สิบ
สองทุ่มยี่สิบ
สองทุ่มยี่สิบเราก็ขายไปได้ประมาณเยอะแล้วถึงกับว่าต้องหาซื้อหมูมาเพิ่มเลยเพราะว่าขายไม่พอ
แต่หมูน้อยค่ะ
เจอใครคะเนี่ย
เป็นร้านมันด้วยนะครับ
อยู่ อยู่อยู่ใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะอันนี้ร้านร้านใครคะเนี่ย มึงไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
อ๋อเชิญได้ครับเจอกัน
นัดขายอะไรคะ
อ่าเป็นไก่ทอดนะครับ เป็นไก่คาราเกะนะครับ แล้วก็ไก่ป๊อปนะครับ
อุ้ยไก่คาราโอเกะร้องเพลงพอแน่เลย
ไก่ป๊อปนะครับ
งั้นเอานี้หนึ่งละกัน
โอเคครับ
จะไปหาพี่ป่าก่อนพาไปหน่อยได้ไหมคะ
เชิญครับ
อ่า
ร้านผมเนี่ยขายมันทอดกับข้าวโพดคลุกเนยนี่
มีอะไรอีก จริงเหรอ เออสวัสดีค่ะคุณแม่ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะสวัสดี
นี่
อุ้ยอันนี้น่ากินมาก ได้ค่ะ
มีผงปาปริก้าวิงแซบชีสและบาร์บีคิว
เฮ้ยผสมได้หรือเปล่า
ผสมได้
อุ้ยหนูเอาวิงแซบกับชีสละกัน
วิงแซบกับชีสจัดไปครับคุณแม่
โอเค ดาหน้ากันมาแล้วเหรอ ดาหน้ากันมาแล้วเหรอ เออ
เนี่ยเหรอ
หุยไม่น่าเชื่อ เอาเลิศ
เอายังไง เอาสิบชุด ไม่เอาเผ็ดเลยแม่
ได้จะทำให้
ได้เลยค่ะชีบิววันนี้สวัสดีชีบิวมากพี่ชีบิวน่ารักมากๆเลยติดตามผลงานที่
โอ้ยจริงๆเหรอคะ
ตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นคลิปแบบ
เป็นแฟนคลับ
นับนับชิ้นแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือชอบที่ติดติดตามที่ชีบิวแทนแรง
อุ้ย แต่บิวไม่ได้ทำนะคะอ้าว
แรงเหมือนกันนะอะไร เข้าข้างน้อง
อ้าวจบ ต้องอุดหนุนแล้วนะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
อร่อยมากพูดเลยยังไม่ได้กิน
ได้อุ้ย ไม่ให้แม่สักที ขอบคุณนะคะแก๊งตู้ซ่อนหมีที่มาอุดหนุนกัน เลิศโอ้ย โอเค
จะหมดแล้วหรอ
เออ
อร่อยมากแบบไม่เคยกินแบบนี้เลยอะ feel เหมือนกินแบบก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้ง
อุ้ยการันตีโดยพี่ใบ
เลิศมากอร่อยจริง
อันนี้คือเอาใช่ไหมคะแม่
เอาอีก
สองชุดสุดท้าย อุ้ย หมดแล้วนะคะพี่เซนดีใจด้วย
สุดขาผู้ขายไปแล้วตอนเนี้ย
เย้ อุ้ยมาแล้วนะคะ
มาแล้ว
อร่อยมาก
อร่อยมากแต่เป็นน้ำตาลแล้วนะคะที่อร่อย
<laughs> แรงเกินแก
พ่อค้ายิ้มแล้ว
พ่อค้ายิ้มแล้ว วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะเราก็เพิ่มจำนวนหมูมากขึ้นกว่าเดิม
ไปสองร้อยโลวันนี้เกี๊ยวหมูทอดยำไหมคะ
เป็น นี่นะคะ
ตอนนี้นะครับโอ้โหอยู่ที่ร้านเกี๊ยวหมูอวบ
ทอด
ทอดยำ หกสิบเก้าบาทนะครับ
อุ้ย
เป็นร้านของน้องที่ผมรักมากๆทั้งสองคนนะครับชีบิวกับยายเซน
เอ
นะครับแล้วเขา
อ
ทำอร่อยมากๆด้วยนะครับ
นี่ขอบคุณมากเลยค่ะ
ใครที่อยากจะมานะเหลือเวลาอีกประมาณสองวัน
แต่นี่ก็ลงคลิปหลังอ่อนแล้วหลังขายเหมือนกัน
อ้าวงั้นไม่ต้องมาแล้วนะไปกินงานหน้า
ปีหน้างานหน้า
<laughs> อ่า
เออไปกินที่ไหนก็ไปแต่ว่าเขาทำอร่อยจริง
หนู พี่ทิวก็คือสั่งแบบเผ็ดฉ่ำนะ
นี่กำลังมองอยู่ว่าแบบสวยขึ้นมาเยอะมากเลยปะเนี่ย
ผอมลง
ดูจากรูปตรงเนี้ยดูจากรูปแล้วแบบ
หน้ามันเล็กลง
ดาหน้ามาแล้วเหรอ เออกว่าจะมาโถ
ฮัลโหลพี่สุชาติเอาระเบิดมาหรือยัง
ชาติไหน ชาติไหนคะเอาไหมเร็วๆ
เอาค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยมาด้วยเหรอคะเนี่ยตายแล้ว
มาอุดหนุนเกี๊ยวหมูอวบทอดยำหกสิบเก้าบาท
คือ เคยเคยกินแล้วนี่
เคยกินแล้วในคลิปของ Let's Girl อร่อยมากทุกคน ถ้าเจอบิวไปออกร้านที่ไหนอีกก็อย่าลืมตามไปซื้อกัน Let's Girl คือมือเขาถึงจริงๆ
เออเม้นหน่อยนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ไม่ได้ถามค่ะคุณน้อง
ก็คืออ่านใจนะคะ แล้วแพรก็บอกว่าเกี๊ยวหมูอวบอวบมากอวบจนแบบเคี้ยวแล้วเมื่อยปากอะค่ะ เพราะไส้มันแบบทะลักจะทะลักออกมาก็
อืม อ่ะแต่ของพี่เปรมบ้าง
รสชาติก็ค่อนข้างกลมกล่อมของพี่เปรมก็คือกัดเกี๊ยวแบบกรอบกรอบแบบ แบบเนี้ยค่ะ
โอเค
สองถ้วยสุดท้ายวันนี้กับ
เย้ ขอบคุณค่ะจบวันแล้วสำหรับวันที่สอง
ขอบคุณมากครับ น้องเลิฟน้องเลิฟ
ค่ะ
เอ อขายดีกันไหมวันนี้
ขายดีเลยค่ะเกลี้ยงเลยนะคะ
เห็นไหมล่ะเอาอันนี้หน่อยค่ะ
นี่ อ๋อได้เลยค่ะ
ตื่นแล้วแม่
แต่ว่าพี่แป๊กสวัสดีค่ะพี่
เธอ เธอ
สวัสดีค่ะ
ฉันฉันจะเล่าให้ฟังเยเซนบูธที่ไหนแล้วก็แม่หิวน้ำเปล่า
เออ
อ๋อเลยอีรอบไปแล้วนะ
ยิ่งกว่า
อีรอบไปเอาซีแล้วนะล่าสุดอ้าว
อ้าว อุ้ย ไวมากอินฟูสาวท่านหนึ่ง น่ากินเนาะหมายถึงน้ำเหรอคะ ทุกคนคะตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มเนาะ
จะเที่ยงคืนแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปซื้อผักซื้อปลากันต่อนะคะ
เราจะไปเที่ยวตลาดตอนเที่ยงคืนครั้งแรกอ่ะ
โอ้ ยทุกคนตอนนี้เป็นเวลาจะตีหนึ่งแล้วถูกปะ
จริงเหรอ
มึงไม่ไหวแล้ว
ถ่ายกูได้ป่ะ
กู ไม่ทันแล้วถือว่าเปิดโลกเรามากเราไม่เคยมาตลาดเวลานี้เลย
ตลาดสดอะตอนตีหนึ่งอะจริงๆตอนนี้กูเพิ่งต้องเดินออกจากร้านเหล้าด้วยซ้ำ
ตลาดสด ใช่กูควรจะไปกินหม่าล่าแล้วด้วยซ้ำตอนนี้ คนจะรวย เส้นทางเศรษฐี เส้นทางเศรษฐีหกโลสิบโลที่แบกอยู่คือไม่ต้องไปฟิตเนส ตีสองกลับไปหมักหมูต่อค่ะทุกคน เอ้าวันนี้เยเอ้ยมาด้วยหรอ เอ้ยปะคะเนี่ย
นี่ชื่ออุ้ยค่ะอุ้ย
<laughs> อุ้ยคำ
อุ้ยคำคนแก่
วันนี้วันที่สามแล้วนะคะทุกคน
ที่สามยังฉ่ำอยู่
บางละมาดเขามาพร้อมกับฝนจริงๆนะคะเนี่ย
อันนี้ขายอะไรครับผมอันนี้
เอาหนึ่งเซตเนาะ
เอากี่เซตครับผมหนึ่ง
เอาไหมเอาไหมพี่หมีหนึ่ง
สองสามสามเซต
สามเซต ลูกค้ามาเดี๋ยวกล้องจะแท็กเข้านะคะหนึ่งสองสามไปเล่นกับกล้องค่ะ นี่ดีมากค่ะอืม
มันกรอบเกี๊ยวมันกรอบแล้วก็รสชาติแบบจัดจ้าน
อร่อยไหมคะ
ร้านนี้ไม่ผสมแป้งเลยครับ
แต่ยังไม่กินเลยนะ ว้าวน่ากินจังเลย
กรอบมากอันนี้เหมือนเพิ่งทอดเลยจริงๆ
ก็ใช้เพิ่งทอด นี่คือวันสุดท้ายของเรานะคะทุกคนฟ้าครึ้มจำท้องฟ้า smoky eye มากเธอทำไงดี ไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นรายได้ไม่เห็นอนาคต
แอมปาก็ที่จอดตากฝนนี่ว่า ร้อยเอาร่มใหญ่มาปะ อยู่รถมึงแน่เลย
เชี่ยโอมึงป้ายอ่ะป้ายยังไปแล้วอ่ะ แล้วเต็นท์กูจะเหลืออะไรวะ
เราอยู่ข้างเหลืองๆปะ
ไอ้
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้ยังอยู่ ยังอยู่
ผีหล่น
เลิศ สิ่งที่แย่ที่สุดคือนี้ค่ะปากกาเมจิก
เยอะ อันนั้นไม่กันน้ำไง
เออปากกาเมจิกไหลช่ำตอนนี้นะคะดิฉันถาปนีอยู่ที่จุดเกิดเหตุแล้วนะคะตอนนี้มีเหตุการณ์น้ำท่วมนะคะเกิดขึ้นที่เอ่อสวนหลวงสแควร์นะคะเดี๋ยวดิฉันจะพาทุกท่านไปดูค่ะณจุดเกิดเหตุตรงนี้นะคะมีน้ำท่วมขังประมาณสองนิ้วนะคะ
หกเก้าอ่ะ
ต้องทำการวิทน้ำออกเพื่อทำการขายของนะคะและในส่วนของไฟด้านนู้นนะคะก็คือตั้งไว้เลย
ชาม
มันจะดูดเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะ
มันจะช็อตไหมอ่ะ
ไม่ช็อตหรอกค่ะโอ้โห
เขาอุ้ยเขากินน้ำเข้าไปแล้วอ่ะ
โถเอ้ยฝนฟ้าทำให้พ่อค้าแม่ขายมีปัญหากันใหญ่เลย หัวใจไหลเลย ต้องพึ่งเจ้าแล้วนะคะเดี๋ยวขอมาไหว้เจ้าก่อนขอให้ฝนหยุดตก
หนูไม่รู้ ว่าแฟนดี
แล้วทุกคนคะฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอทุกคนเห็นหรือเปล่า
หมูอบทอดยำไหมจ๊ะ
และแล้วก็ได้ขายนะคะตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ขาย
แต่
ได้ขาย
เขาบอกเขาชอบ
มีหนูคนเดียวเก็บกันแล้วนะคะตอนนี้ให้ดูบรรยากาศนะคะทุกคนก็กำลังทยอยเก็บของกลับกันแล้วนะคะ งานเลิกแล้วบอกเลยว่าครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะ
เรียบร้อยแล้วกับการมาออกบูธขายของเป็นครั้งแรกแบบจริงจัง
เรียบร้อยนะคะกับ เออ เอาจริงๆทุกคนสี่วันนี้ทุกคนอาจจะได้เห็นอะไรแบบไม่ได้มากเพราะว่าเรามีความแบบทางขายด้วยก็คือฟุตที่เห็นนะอาจจะแบบไม่ได้ครบทุกส่วนที่เราทำจริงๆอาจจะแบบข้ามไปข้ามมาเพราะว่าเรายุ่งจริงๆหนึ่ง
เข้ามาอยู่สองคน
ใช่ทำกันอยู่สองคนซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเพราะว่าเหมือนเราลงคอร์สอีเวนต์ภายในสี่วัน
คอร์สทำอาหารคอร์สออกบูธคอร์สจัดแจงราคาแผนอะไรต่างๆคือเหมือนทำธุรกิจเล็กๆธุรกิจหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่ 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 แล้วครั้งหน้าบอกเลยว่าประสบการณ์ที่เรามีจากครั้งนี้จะทำให้เราอะเติบโตขึ้นแล้วก็เป็นคนที่เก่งขึ้นในสายงานของการขายของ
วันนี้ วันนี้กูเก่งขึ้นแล้วกูข้ามขีดจำกัดหลายๆอย่างเช่นไปจ่ายตลาดตอนตีหนึ่ง
ตีหนึ่งกูเหมือนกันกูก็ไม่เคย
นอน นอนหกโมงเช้าตื่นมา
นอนหกโมงเช้า
เปิดร้าน
ก็เราก็ต้องแบบชื่นชมเนาะแม่แม่พ่อค้าแม่ขายหลายๆคนที่แบบทำอย่างนี้เป็นกิจวัตรประจำวันซึ่งเขาเก่งมากจากการที่เรามาขายของครั้งนี้นะคะบิวหวังว่าพวกเราเนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่อยากจะทำอะไรต่างๆไม่ใช่แค่แม่ค้าอย่างเดียวแล้วก็ให้ลุกขึ้นมาทำกล้าที่จะมาทำเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเพราะว่าเราทำได้คุณก็ทำได้เหมือนกัน
อืม ถ้าเราไม่กล้าทำเลยอะความสำเร็จเท่ากับศูนย์แต่ถ้าลงมือทำอะมันจะมีโอกาสอย่างน้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต้องสำเร็จแล้ว
ใช่ ใช่ต่อให้จะขาดทุนก็ตาม
ยังไม่จบ จบคลิปไม่ได้สักที
ต่อให้จะขาดทุนก็ตาม
ทุกอย่างที่เราลงมือลองทำใดๆมันจะไม่มีคำว่าขาดทุนเลยถ้าเรามองเห็นว่าระยะทางเราได้อะไรบ้าง
อืม
แค่นั้นเลย
ใช่นะคะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับอีเวนต์ครั้งต่อๆไปและถ้าเกิดใครอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันมานะคะ
ใครอยากติดตามว่าจะบอกอีเวนต์ไหนอีกก็ตามใน ไอ จี พวกเราไปก่อนเราจะอัปเดตให้
เออไอจีใช่มีอัปเดตแน่นะคะ ยังไงวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ เอากูจะทำ
นะครับฝรั่งซื้อแล้ว
เออฝรั่งสูแล้ว